ตกลงมาขาหักอีก โอ้ยปีนนะนักปีนจริงๆ
ท่านผู้ชม
เพื่อนๆดูซะ ไปเอาอะไรของลูกมาน่ะ เก้าอี้ลูก
เออ แล้วมีนก
พี่สายจะจัดปาร์ตี้ให้นกจ้ะ ยิ่งนก
นกเออปาปาร์ตี้ให้นก อู้นั่นเห็นไหม
ดีใจอีก ทำไงก็เดี๋ยวเหมือนเด็ก
<laughs>
<laughs> ขำ นั่นนะ
นั่นเห็นว่าเสียงบินมานั่น
นั่น โอ้ตีไปอีกใส่เลยปาร์ตี้ปาร์ตี้มากันเร็วนุ่น
เออ
ตัวนึงนู่นอยู่บนนู่นน่ะหลังคาเพื่อนๆน่ะ มองดูทำอะไรวะอย่างเงี้ยอยู่
พอแล้วบ่จอย
จักแล้วเนาะ พี่คิดว่ามันพอพี่ก็เอาไว้ข้างในด้วยสิ เอาไว้แต่ข้างนอกข้างในไม่ทำอ่ะ มุ่นเข้าไป
มุนเข้าไป
อ่า มุ่นเข้าไป
อันนี้ปิ้นนี่มันมันถึกๆ <laughs>
<laughs> ไม่
ซื้อลูกพับได้เป็นกองผุนนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆมันเริ่มสุกแล้วไง เริ่มเริ่มสุกเริ่มเน่า มันถูกฝนบางทีมันถูกฝนมันเน่านะพี่เนาะ
แม่น
แล้วทีนี้ นกมันเห็นลูกแดงๆอ่ะ ในต้นลูกสองลูกมันก็มาบินมากันแล้วทีเนี้ยมัน มันก็เริ่มทยอยสุกหมดแล้วอ่ะ จอยจะให้ดู เนี่ยมันมันเริ่มทยอยสุกแล้วอ่ะ มันก็อย่างนั้นดีนะ เห็นไหมลูกแดงๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีเน่าด้วยนะนี่ นี่อย่างเงี้ย น่ะบินรอข้างๆรั้วด้วย นี่น่ะเห็นไหมตรงนู้นน่ะมันมีลูกสุกอยู่มันเห็นสีแดงๆมันก็บินมา
อืม
จัดการเรียบไปทีเนี้ย ศัตรูเยอะเพื่อนๆปลูกอะไรก็
แม่นจอย
นี่โอ้งาม
มันออกแบบว่าสวยพร้อมกันแบบสีม่วงๆเนาะจอยงาม
จะ จอยอยากได้พันธุ์ที่เราเห็นนะสีม่วงหรือดำอะพี่
อ๋ออันนี้จะบ่ม่วงมากเลยนี่
อืม
อันนี้จะม่วงไม่ไม่มาก
ถ้าม่วงดำสวย
บ้านจอยก็พันธุ์เดียวกับบ้านพี่นี่แหละ
ใช่ แต่ว่าของของจอยลูกใหญ่กว่าเจ้าเด้
ของพี่มันแก่น
<laughs> มันแกนเหมือนพี่จายนะ ถ้าจะน่าจะสมบูรณ์เหมือนพ่อใหญ่ไมเคิลนะ
เออ เดี๋ยวเสียเอาขี่ง่วงมาใส่ขี่นั่นมาใส่อีก
ถ้าปลูกลงดินอย่างเงี้ยมันรากมันหา มันแย่งอาหารไอ้รากรากไม้อย่างอื่นมันแย่งอาหารไงพี่
แม่น อาหารแย่ง
จอยจอยปลูกใส่กระถางทีนี้มันก็เลยแบบ แบบใส่ใส่ปุ๋ยลงไปมันก็อยู่ในในกระถางเรานะ
อืม
นี่ไงพี่มันมันซ่อนตรงนี้ไงนกนี่นี่ นี่ตรงนี้เมื่อกี้นกอะ
บ่
อืม
เดี๋ยวเอาฟังใหม่ ข้างในเนี่ย
อืม เพื่อนๆ <laughs> พยายามยื้อยื้อตรงนี้ด้วยนะพี่เอามาใส่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมน่ะขนาดพี่ยืนเสื้อแดงอยู่มันยังบินมาเกาะอยู่
หน้าคนอยู่เด้นี่เออ
โอ้โห
ไม่ได้กลัวเจ้าเด้อ
นี่จ้ะจอยก็มาบ้านพี่ซ้ายแวะมามากินกาแฟกินอาหารเช้าจ้ะ รอพี่อันดี้ นู่นนะ
ใส่บางหันมันออกมาตั้งใส่
ตรงเนี้ยแถวเนี้ย มันมาทุกที่พี่เข้าไปเลยเข้าไปมัด
มันไปทุกหม่องเหรอที่เออ
ทำไป
แบบว่า เพื่อนบ้านเห็นมันก็จะว่าโอ้คนสิจัดปาร์ตี้อย่างน้อย
ใช่ใช่งานวันเกิดใครอีกเนาะอะไรเงี้ย
เออ
ที่ไหนได้ฮะ
ที่ไหนได้
นก
มันทำไร่นกนะเนี่ย
จัดปาร์ตี้ให้นกไม่ให้ไล่แล้วนะจะเรียกให้นกมากว่าเดิมอ่ะนู่นน่ะบินโฉบฉวย
เออ
ท้องปิ้นอยู่น่ะ นกอ่ะ มันบินไปบอกกล่าวกันทั่วหมู่บ้านละ
เออว่าคนมีปาร์ตี้เด้
เออว่าเนี่ยเขาใส่ริบบิ้นเนี่ยมามีปาร์ตี้แล้วน่ะเห็นไหมมันไปกินเชอรี่ป่าอยู่น่ะ กินกันอยู่น่ะ นกอ่ะ แล้วก็มากินของพี่ทรายทีนี้มันเห็น ไอ้นี่เยอะ
มันไม่บินเยอะอยู่แล้วมันจะมา
แล้วปิ้นเยอะเออเอาเอาให้ทั่วต้นเลย
พอแล้ว <laughs> มาฟังนี่
เอา มันยังไม่เยอะ ไม่ใช่ มันไม่เยอะพอนะ
ให้มันหมดเลยริบบิ้นนี่
ข้างในด้วย
ซื้อมาห่อของขวัญยังไม่ได้ห่อหรอก
มันไม่ได้หรอก ก็ไปนั่งนะ
เออเออ
เออเออเออถึงบอกก็จะไปนั่งกับเพื่อนร้อนผิวไหม้หมดละ ยิ่งขาวจั๊วะขาวจั๊วะอยู่ ดูซะถ้าถ้าพี่ทรายตีลังกาเอ้งเท่งตรงนี้จอยจะนั่งหัวเราะเพื่อนๆจอยจะไม่ไปช่วยยกขึ้นเลยแหละจอยจะนั่งหัวเราะ ดูนางเอาอะไรไปยืนอ่ะเก้าอี้ลูกอ่ะ
เก้าอี้ไม่รี
บอกแล้วว่าอย่าไปไปยืนนางคิดว่านางตัวเล็กแล้วยืนได้ไงแต่นางจะทำบ่อยแล้วแหละอย่าไปบอกนางเลย ใช่ไหม
ยืนได้
พี่เอาไปพี่เอาไปปีนหลายครั้งแล้วใช่ไหม
เออ
อืมโอเคงั้นเนี่ยถ้าถ้าเคยปีนหลายครั้งแล้วก็ปลอดภัยอยู่งั้นน่ะ ดูดูดูนกตัวนั้นน่ะบนหลังคามันมองพี่สายเพื่อนๆมันคิดว่าเขาทำอะไรวะพี่สาย
นกเหรอ
เออนกพิราบมันมองดูพี่นะ
เออ
เออบินเห็นไหมนะโฉบฉวยมาแล้วนั่น เกาะปั๊บนาน แล้วจ้องละทำอะไรวะสงสัยละ อืม นั่นนกกระจิบก็มาทีนี้โอ้โห
นกเล็กๆอ่ะนกตัวเล็ก
เห็นปะ น่ะน่ะน่ะอยู่บนยอดไม้ไงอยู่นั่นไปละ
ๆพุ่นเออมันเป็นไปเถอะ
เออนั่นก็เดินบินโฉบฉวยนะนู่นก็ยืนรอท่าอยู่นั่นนะนกอะเห็นไหม นกพิราบยืนอยู่ยอดไม้ต้นสูงนู่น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 รอ รอละ พี่ทรายหันหลังให้ปุ๊บบินเขมือบพุมหมดเลย
ป้าดห่อนไม่จวนเลย
ก็ใช่ไงจนถึงมานั่งอย่างนี้เมื่อกี้โห
ห่อนนี่ดี
พี่รอเถอะอาทิตย์หน้านี้พี่พี่ทำสวนนี่จะเป็นไงจอยก็เหมือนกันต้องไปรดน้ำตั้งแต่ตีห้าเลยฮะ รดน้ำผักจอยอ่ะ วันไหนว่างนะวันไหนว่างนะไป โรงเรียนปิดเทอมก็ได้พี่วันไหนว่างอ่ะ
เออ
ไป นั่งกินอะไรก่อนกันก่อนก่อนก่อนวันเกิดจอยเพราะว่าอาทิตย์วันเกิดจอยจอยไม่อยู่ไง
เออ
แล้วได้ไปเอากูดเบอรี่ดองมานั่งกินด้วยพี่อ่ะ ได้เก็บผักอะไรมากินได้มั่ง เนี่ยจอยจอยมาบ้านพี่ทรายอย่างเงี้ยก็เหมือนบ้านตัวเองไงนะเออตอนพี่ทราย
ตามสบายเลย
เออ
ตามสบายเลย
แล้วจริงๆนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเห็นพวกจอยมุมมุมสั้นๆไม่ได้เห็นจอยกับพี่ทรายมุมยาวๆนะ คือบางทีอ่ะบางบางบางสิ่งบางอย่างบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะไม่มีเวลานะพี่เนาะเหมือนจอยเหมือนเหมือนมาจอยมาบ้านพี่บางทีพี่ทรายก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ยุ่งทำนู่นทำนั่นทำนี่อ่ะ
เออ อันนี้ผ่ากับวันตาก
เอออันนี้ผ้าเขายังไม่มา
หมายถึงว่ากับว่ามันยุ่งอหย่างดอกแต่ว่ากับกิ๊กกิ๊กก็จอกกันนะจอย
เออ
แต่ว่าเราก็จะคุยกันเล่นกันแบบว่ามัน
เออ
คือให้จอยตามสบายนะว่ามันว่าใช่ต้องไปนั่งเฝ้าจอยตลอดนะ
เออตอนจอยจะกินอะไรอย่างเงี้ย
เออตามสบายเลย
บางทีจอยอยากจะกินอะไรที่เอ็กต้าจอยก็ซื้อมาเองบางทีจอยบอกพี่ตาไม่ต้องทำอาหารนะเดี๋ยวจอยซื้อมาเองคือคือไม่อยากจะกินที่สิ่งที่พี่จาพี่ตายจะทำก็ซื้อมาแบบเออสะดวกใครเราสะดวกนะพี่เนาะ
เออ
คือพวกจอยจะไม่มาอะไรมากมายนะเพื่อนๆจอยจะบอกไว้ก่อน พี่พี่มาบ้านพี่ไซนี่ก็อย่างที่เห็นน่ะโทรศัพท์บอกว่าเออขอกาแฟหน่อยนะจะกินกาแฟแล้วก็อาหารเช้าพี่ตายก็ทำให้ เหมือนจอยไปเนาะแขกไปบ้านนะพี่เนาะเราก็ต้องทำให้แขกกินใช่ไหม
เออ
อืม ไม่ใช่แบบพี่สาวแอนดี้ <laughs> นินทานินทาพี่พี่ผัวตอนนี้เลยพี่เอ้ย
เออ
น้องชายต้องขอกาแฟพี่ไปนั่งตากแห้งประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงอะ
เออ
เออพี่พี่สาวแอนดี้เป็นอย่างนี้จริงๆเพื่อนๆนะต้องขอเขานะคือคือถ้าเราไม่ขอเขาก็ไม่รู้ว่าเราอยากดื่มไง ดื่มน้ำกาแฟเงี้ยบางทีเขาก็ถืออาหารมากินนั่งกิน
อายเพิ่นหูใจว่าต้องขอน้องแล้วต้องขอสักเออ
เออน้องน้องอะต้องขอพี่
โอ้บ่โอ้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 เออป้าเนาะป้าอืม
แอนดี้ เออ เออ จอยไปนี่จอยจอยถึงบอกจอยอดตายแน่ฮะ นู่นเห็นไหมตากผ้าทีนี้
<laughs> ประมาณว่า ตากผ้าได้บ่นี่
อืม
เราลืมที่นี่จอยประมาณบางเทื่อเกิดจังซั่นนะสไตล์เพิ่น
เออแกไม่ลืมกันนิสัยอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วพี่แต่
แม่นบ่
คือแกเป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม
เออย่าจอยอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อไปไว้เองไง
อืม
เออคือเขาเป็นอย่างนี้ไงเราไปคือก็ไม่ได้โกรธกันนะคือมันเป็นอย่างเงี้ยพี่
อืม
อืม
ไป จอย
เนี่ยมาแล้ว
เอาเชอรี่มาให้เธอกินมันอย่างนี้
โอ
ตอนแรก้ว่าสิเฮ็ดอันพายให้พ่อใหญ่ใหม่มันส้มอะนะ
<laughs> โอ
บ่แม่นสิเอาสิไปซื้อมาเฮ็ดให้เพิ่นแต่ว่าต้นของเฮานี่ก็เอามาสู่จอยกิน
้ ไม่ เอามาดูสินี่โอ้เย็นด้วยนะเพื่อนๆนะ
บางหน่วยก็แซ่บ
อันนี้ซื้อมาแน่เลยเนี่ย
เอออันนั้นซื้อ
อันนี้อร่อยอยู่แต่ของพี่ไซลูกสีแดงสวยนะเพื่อน
อืม นี่สกลนี่มาจากโรงเรียนเมรี่
ๆสกอน
สกลเออสกลหรือสกุล
โอ้ สกอนมันก็นุ่มด้วยล่ะพี่
แต่ว่าไม่เคยวันบ่มีมอยส์เอานี่นี่ฝีมือเก็บมาเมื่อวานนี้เห็นบ่
โอ้ย ดูพี่พี่สายเก็บมา
งามงามจอยเอ้ย
นะ
เดี๋ยวถ้าเธอกินสิเก็บมาฝากถ้ามีเวลาเก็บมาฝากเพราะว่า
อืม
ว่ามันหยัง
อืมอร่อยอยู่ อืมเปรี้ยวด้วย
มันขึ้นกับเวลาเนี่ยนะจอยถ้ามีเวลาเก็บมาฝากเปรี้ยวว่าซั่นมันบ่เปรี้ยวเดะนี่เธอ
อืม เปรี้ยว
ป๊า
อืมส้ม
เธอกินเปรี้ยวกว่านี้บ่ได้เลย
อืม
อันนี้ถือว่าบ่เปรี้ยวเลยเด้พี่น้องจอยว่าเปรี้ยวว่าซั่น
เปรี้ยว
แสดงว่าจอยบ่มักเลยอันไหนที่มีเปรี้ยว
อืมกินได้แต่ว่า
ไม่ใช่โปรดใช่ไหม
เปรี้ยว อืม
กินกับไอศครีมจอย
ไม่เข้ากันหรอกเปรี้ยวอันนี้อร่อยแซ่บนี่นี่นี่
อืม
อือ แล้วของพี่สายดิ ของพี่สายนะเพื่อนๆหน้าจะดำมาก
ฟังแสงมันมาให้
อือ แตกต่างกันมากเลย
ว่าอร่อยจอยกัน
อือ
พี่เราเสียบไปจอยเพราะว่าจอยนี่คือแบบว่าทำทำมีเปรี้ยวนิดนึงจอยสุปมากเลยผลไม้นะนะแต่ว่าใช่เนี่ย โอ้ยสมๆแหงกินดีนะสวัสดีจากอิงแลนด์นะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีทุกคนจ้าน้องเมลีสวัสดีจ้าเมลี
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
ไปในไม่แมคโดนัลด์ค่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ลาพี่น้องจ๋าวันนี้เนาะ เงินเดือนออก <laughs> จะไปเลี้ยงสามี เนาะจะไปเลี้ยงตรงที่เขาไม่ชอบจ้ะ <laughs> ไม่เนาะ ไม่ยอมใครนะเป็นนิสัยแบบนั้นแต่ยอมเฉพาะภรรยาจ้ะไมเคิลคือ เขาไม่ชอบมากเลยเนาะแมคโดนัลล์นี่แต่ว่าถ้าใส่จะไปเขาก็ต้องไปพี่น้องจ๋า วันนี้จะไปซื้อ กางเกงทำงานซะหน่อยไมเคิลว่ากางเกงทำงานเพิ่นซิปมันรูดไม่ดีเนาะก็เลยเอาทิ้งเลย ไปซื้อใหม่ใช่ป่ะเพราะว่าที่นี่ถ้าเปลี่ยนก็ราคาเปลี่ยนเท่าๆกันเลยกับซื้อใหม่ประมาณนี้พี่น้องจ๋าเนาะก็เลยมันอยู่ใกล้กันกับ แมคโดนัลล์อยู่ใกล้ร้านก็เลยจะพาไปกินรู้ว่าไมเคิลไม่ชอบ ไมเคิล don't like ทรายก็เลยจะเลี้ยงเขา
Yeah.
<laughs> ต้องเลี้ยงที่เขาไม่ชอบว่า
I'll show you I don't like it. I won't be going in.
เฮ้ย no you need to go in darling
That's what you think.
อะไร เงินเดือนเดือนออกเงินเดือนตั้งได้ตั้งสามล้านเนาะก็เลยเลี้ยงสามีพี่น้องจ๋า เลี้ยงต้องเลี้ยงอันที่เขาไม่ชอบเพราะเขาจะ เขาจะสั่งนิดเดียวนะ <laughs> เป็นแผนของสาย เนาะพี่น้องจ๋านะ
A O S No.
ในระหว่างทางไปแต่ละเมือง ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะแถวที่ทรายอยู่เนาะพี่น้องจ๋าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มเป็นฟาร์ม ชนบทอังกฤษทางเหนือเนาะทางเหนือของอังกฤษ แต่แต่ละเมืองหมายถึงว่าจะไปแต่ละเมืองนี้ถนนก็จะ มีแต่ฟาร์มให้เห็นนะพี่น้องจ๋าเป็นฟาร์ม แมคโดนัลล์
แมคโดนัลด์
น้องเมลี่ชอบมากๆเลยใช่ไหมแต่ว่า
ดอกไม้
เม้นดอกไม้ใครไม่ชอบแมคโดนัลล์ <laughs> พ่อใหม่ <laughs> นี่ค่ะศูนย์การค้า นะ นู่นแม็กอยู่ฝั่งนู้นเมลี่ <laughs> หยอกกันคือนะ เมลี่ออเดอร์เอง <laughs> พูด
I'll do mine then.
เอาให้ได้ดี
Okay, so
แม่ดีจะกินอะไร You want burger or you want wrap ไหมเคน
I'll have uh, burgers.
เมลี่ happy แล้วเมลี่นะ Happy Meal ว่าสัน
Don't.
ครั้งแรกไม่เคยกิน <laughs> ถูกถูกบังคับมาลูกอยากมาจ้ะน้องเมลีชอบ
น้องเปิดมีหมา
เอาเปิดดูสิไมเคิล
น้องเปิดมีได้ไหม
ไมเคิล open please. What your order ไมเคิล
Chicken some or other.
อืม
มา
Chicken McShite.
เปิดไฟให้น้องไหม
อืม อะไรคะ
น้องเปิดไฟให้น้องไหมคะ สวัสดีไหมคะ
เมลีดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องเวลาพูดก็ต้องดูด้วยลูกดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ
อืมนางนี่แหละอยากมา <laughs> ทรายมานี่ทรายก็จะกินแต่รับพี่น้องห่อเนาะเป็นไก่แล้วก็ ซอสพริก นี่แหละที่อันที่ทรายกินได้ <laughs> ไม่คือ <laughs> เมลี่
Last one.
เฟรนช์ฟรายมันต่างกันยังไงกับอันที่แม่ทำฮะ อันแม่ทำให้มันก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่ามาถ้ามาร้านนี่กินหมดเกลี้ยงเลยนะนี่ ชอบมากเลย เห็นไหมกินหมดเลยใช่ไหมอิ่ม แม่ก็อิ่มแล้ว